อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผม จะพาไปเข้าดันเก้าอักษรนะครับโอเคก็วิธีการเข้าก็คือ เราเนี่ยต้อง เป็นเซียนหนึ่งก่อนนะครับอ่าเลเวลร้อยสิบขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยน การ์ดเซียนหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็มาที่ร้อยลี้ อ่าพอมาที่ร้อยลี้เนี่ย warp มาที่ร้อยลี้ปุ๊บเราก็วิ่งมาตามนี้เลย อ่ะ วิ่งตรงไปเลยนะครับ อ่าเสร็จทีนี้เราจะมาเจอตรงนี้นะครับตาเท่าโอสถอ่าเรากดปุ๊บ เรากดเข้าทางใต้ดินนะครับกดเข้าไปได้เลยอ่า จากนั้นมันจะมาโผล่ตรงนี้ปุ๊บอ่าเราก็วิ่งไป วิ่งไป อ่าวิ่งไปครับ วิ่งไปโลดวิ่งไปโลด อ่ามันก็จะมาโผล่หน้าดันนะครับผมจะเจอทรัพยากรอ่าแต่อันนี้ทรัพยากรคนละตัวกับกับที่ฮอนบันนะอืม ทีนี้เรากดเข้าไปปุ๊บ อ่า เรากดเข้าเขตเก้าอักษรสังหารอ่ากดเข้าไปตึม อ่าซึ่งในนี้มันจะมีห้องหลายห้องนะอันเนี้ย อันเนี้ยมันจะมีลดเลือดอ่าลดแม่นลดหลบอ่ะอย่างห้องเนี้ยเราเข้ามามันจะสุ่มไอห้องพวกนี้มันจะสุ่มอ่าซึ่งมันจะมี debuff เรียกว่าเป็น debuff ประจำห้องเนี่ยเห็นไหมเลือดผมเด้งลดรัวๆเลย เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เนี่ยสี่ร้อยกว่าเห็นไหมอ่า วิธีการเปลี่ยนห้องก็คือเราก็หมุนกลับมา หาแท่งหินโอแฮงกี้นะครับอ่ะกดปุ๊บ อ่าแล้วก็ไปย้าย อันแรกเลยนะปุ๊บอ่ามันก็จะ random อ่าพอมานี้ลด เอ็ม พี อ่าก็คือลด เอส พี นะครับลงอ่า แล้วก็ไปอีกสมมุติยังไม่ไม่ไม่โดนห้องที่ถูกใจแล้วก็ไปอีกอ่าอันนี้ก็กลับห้องเดิมมันจะ random นะครับไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็เข้าไปดูปุ๊บอ่าอันนี้ ลดพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอห้องอย่างเงี้ยคนไม่ค่อยมาเพราะว่ามัน มันลดค่าพลังโจมตีไงถูกไหมอืมมันก็ไม่ค่อยน่ามาเท่าไหร่ อย่างของผมเองเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไปห้องแม่นกับห้องหลบอ่าเพราะว่าค่าแม่นกับค่าหลบเนี่ยเวลามันลดแล้วมันไม่ไม่กระทบกับตัวละครเรามากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเหมือนลดเลือดนี่ก็เหนื่อยนะ ลดทีละสี่ร้อยกว่าเรื่อยๆเนี่ยมันก็เปลืองยาเห็นไหมหกร้อยกว่าเนี่ย อืมเนี่ยห้องหลบอ่าอย่างห้องหลบเนี่ยผมก็มา มาเวลบ่อยนะครับ อืม อ่าซึ่งแต่ละห้องนี่ก็ แล้วแต่ชอบนะครับอ่าแต่อย่างผมเนี่ยผมมาปุ๊บเนี่ยผมก็เวลแถวๆนี้แหละผมจะหาจุดที่เป็นสี่ตัวซึ่งซึ่งมอนเนี่ยมันจะมีสองแบบอ่านี้มันจะเป็นหัวหน้าถูกไหม อ่าอันนี้จะเป็นเออไม่ไม่ใช่หัวหน้าพูดผิดชื่อมันคือหัวหน้าแต่ว่าจริงๆมันเป็นมอนรองนะครับรองหัวหน้าอ่า เสร็จทีนี้มันก็จะมีมอนเนี่ยพวกสิทธิ์ลาวาไอไอตัวเล็กๆในสิทธิ์ลาวาแต่ถ้าอันนี้รองหัวหน้านะครับอืม ซึ่งถามว่ามาเวลในนี้ได้อะไรอ่าถามว่าได้อะไรสิ่งที่ได้จาก อ่าในนี้นะครับ หลักๆที่เข้ามาเวลกันอ่ะหนึ่งก็คือค่าพิชิต สองก็คือเงินสลึงนะครับที่มันจะได้เยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู อ่าเดี๋ยวลองตีไปก่อน คือค่าพิชิตมันจะเยอะกว่าข้างนอกนะครับอืม อ่าเห็นไหมเนี่ยหัวโตหัวหน้าในค่าพิชิตพันหนึ่ง อืม อี เอ็กซ์ พี ก็ได้เยอะ อี พี สี่ล้านอ่า อ่าเดี๋ยวลองลองลองดูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูของว่ามันมีอะไรบ้างที่ drop drop จากดันนี้นะอ่ามันจะตกของสามอย่างนี้อืม ซึ่งอันนี้รู้สึกจะเป็นตัวสิทธิ์อ่าตัวสิทธิ์ในจะเวลร้อยสามห้าในสิทธิ์ลาวาในที่เราตีอยู่เนี่ยอ่า มันคือตัวสิทธิ์ได้อันนี้ส่วนไอ้สองอันนี้ ก็คือจะได้จาก หัวหน้านะครับหรือรองหัวหน้าเมื่อกี้นั่นแหละเออมันก็จะได้สองอันนี้ถามว่า item สามชิ้นนี้ไว้ทำอะไรอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาออกไปดูข้างนอกนะครับ อ่าเดี๋ยวลองลองตีก่อน อ่าเห็นไหมเนี่ยค่าพิชิตพันสี่ค่าพิชิตพันห้าคือแบบตัวลูกศิษย์นี่คือได้เยอะมากแต่ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะได้ประมาณไอตัวนี้ได้ประมาณสองล้านแต่ตัวหัวหน้าได้ประมาณสี่ล้านก็ อ่าเท่าตัวอ่า อี เอ็กซ์ พี หัวหน้าจะเยอะกว่าเท่าตัวแต่ค่าพิชิตตัวนี้เหมือนจะเยอะกว่านะตัวหัวหน้ามันได้แค่พันกว่าๆถูกไหมแต่อันนี้มันจะได้พันสี่พันห้าซึ่งเยอะกว่าข้างนอกนะครับ เหมือนผมตีข้างนอกเนี่ยเออผมไปตีจระเข้เวลร้อยสามสิบเนี่ย มันได้ประมาณสี่ร้อยกว่าๆถึงห้าร้อยต่อตัวนะครับค่าพิชิตซึ่งอันนี้เยอะกว่าสามเท่าอ่าค่าพิชิตก็จะเยอะกว่าครับผม เสร็จทีนี้ ในส่วนของเงินที่เขามาหากันอะส่วนใหญ่คนที่เขาเปิดที่แปดธนูอะเพื่อฟาร์มเงิน M เขาจะมาฟาร์มในนี้แหละเพราะมันได้เงินเยอะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้สามชิ้นเนี่ยมันเอาไปขายแล้วได้เงินเยอะอ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาออกไปข้างนอกแล้ว อ่าถ้าเรากดยันเนี่ยเห็นจะสังเกตอะมันจะไปไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันจะกดยันไม่ได้นะครับเพราะมันอยู่ในนี้วิธีการออกให้เราวิ่งกลับไปที่หิน ที่หินของเรานะครับ อ่า อ่าจากเมื่อกี้อันหนึ่งคือ random ห้องถูกไหมให้เรากดอันนี้อันที่สองปุ๊บ ปรากฏอันที่สองเนี่ยมันจะ warp ออกมาข้างนอกอ่าพอ warp ออกมาข้างนอกปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดยันได้แล้วตรงนี้ แต่ทีนี้เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้ก็คือว่าไอ้ตรงที่สามชิ้นเนี่ยมันใช้ทำอะไรถูกไหมอ่า ให้เรามาที่ทรัพยากรกดยืนยันภารกิจอ่า มันจะมี quest level ร้อยสิบห้า อ่าทำยันฝึกฝนใต้ดินอ่าไอ้นี้ก็คือยันเนี่ยถามว่าเอาไปทำอะไรมันใช้สำหรับในการลงดันเซียนนะครับผม อ่าซึ่งการจะแลกมันต้องใช้ item สาม สาม สามชิ้นนี้อ่าอย่างละหนึ่งอันนะครับเราก็มาแลกได้นะครับหนึ่งใบอ่าสมมุติเรามี อย่างอ่ะอย่างของผมเนี่ยห้าสอง เจ็ดสิบสามมันก็จะแลกอันนี้สองสองสองมันก็จะผมก็จะได้ใบนี้มาสองใบสำหรับการลงดันเซียนนะครับซึ่งไอเนี้ยผมยังทำไม่ได้เพราะว่ามันต้องเลเวลร้อยสิบห้าตอนนี้ผมเลเวลร้อยสิบสี่ถูกไหม อ่า แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีอีก quest หนึ่งตอนเลเวลร้อยยี่สิบอ่าร้อยยี่สิบเนี่ยเรารับ quest ได้ดันยันอ่าฝึกฝนเหมือนกันอ่ามารับ quest แล้วมันจะให้ไปตีมอนเพื่อหา item ครบปุ๊บเรามาแลกคืนก็จะได้นี้อีกหนึ่งใบนะครับ แต่หลักๆก็คือ quest ร้อยสิบห้าเราสามารถเอาพวกนี้มาแลกได้เรื่อยๆนะครับอืมก็ประมาณนั้น แต่ทีนี้ถามว่าอ่ะถ้าบางคนไม่ได้ต้องการลงดันเซียนล่ะ เออสมมติสมมติไม่ได้ต้องการลงดันเซียนแล้วจะ ทำยังไง อ่ะทีนี้ผมให้ไปดูอา warp กลับก่อน รอยลีนะ อืม อ่าปุ๊บ เนี่ยอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมอันเนี้ย สามหมื่นหกไอเนี้ยผมเก็บมาประมาณไม่กี่ชั่วโมงเองนะอืม ไอเนี้ยอันละแสนกว่าเห็นไหมเนี่ย ซึ่ง ถามว่านี่แหละมันก็เลยเป็นดันที่เขามาหาเงินสลึงกันนะครับเพราะว่า นอกเหนือจาก เงินที่ได้แต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวเลื่อนให้ดู เนี่ยแต่ละตัวก็อันนี้คือผมไม่ได้ใส่คุมบวกสิบนะอืมมันก็ได้เนี่ยตัวละหมื่นเจ็ดหมื่นเก้า ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ นอกเหนือจากเงินที่ได้จากมอนปุ๊บเราก็มาขายอันนี้ด้วยอ่ามันก็จะได้เงินที่ค่อนข้างเป็น เป็นกอบเป็นกำนิดนึงอ่า พูดง่ายๆคือในเรื่องของการหาเงินเนี่ยในด้านก้าวอักษรเนี่ยดีกว่าเวลข้างนอกในเมืองลอยลีนะครับดีกว่า ในการหาเงินแบบเพียวๆนะซึ่งซึ่งมันมัน มันจะเขานิยมหาในนู้นนะเพราะว่า เหตุผลนี้ด้วยก็คือว่าในดันนะมันจะไม่ตก item ทั่วไปมันจะไม่ตกหินตกชุดตกอาวุธมันจะไม่ตกมันจะตกแค่สามอย่างนี้ซึ่งการหา M เนี่ยบอทฟาร์ม M เนี่ยมันจะคุ้มค่ามากเพราะว่าคุณไปบอทปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าเออคลังจะเต็มอะไรต่างๆใช่ไหมไม่ต้องมาเคลียร์ของไม่ต้องเอาอาวุธหรือหินอะไรไปขายถูกไหมแต่คุณสามารถตกไอ้นี่มาเลยอ่ะ คือคุณเข้าไปเวลปุ๊บคุณก็เอานี้มาโยนร้านค้าได้เลยคุณไม่ต้องไปเสียเวลาตั้งร้านขายของอืมมันเป็นการหา M ที่แบบเร็วนะครับเร็วมาก อ่าแต่ถ้าสมมติคุณเวลข้างนอกเนี่ยโอเคโดยเฉลี่ยข้างนอกอาจจะ ได้เงินเยอะกว่าในกรณีที่คุณไปเวลปุ๊บคุณได้พวกปลานพวก skill พวกอาวุธอะไรมาขายถูกไหม แต่นั่นนะคุณต้องเสียเวลาเสียเวลาในการถ่ายเทของที่คุณฟาร์มมาได้เพื่อไปให้ตัวพ่อค้าวางขายแล้วกว่าของจะขายออกอีกอ่ะซึ่งพูดง่ายๆคือสภาพคล่องทางการเงินน่ะไอ้ฟาร์มแบบเนี้ยเก้าอักษรเนี่ยมันมัน work กว่านะครับแค่เอามาโยน เอ็น พี ซี เนี่ยคุณก็ได้ M แล้วถูกไหมอืม ส่วนอย่างที่สองที่เป็นข้อข้อเด่นนอกเหนือจากการหาเงิน M เนี่ยก็คือค่าพิชิตอย่างที่บอกไปค่าพิชิตข้างในเนี่ยมันจะเยอะกว่าข้างนอกอ่าประมาณสามเท่าเท่าที่ผมเทียบนะอืมอย่างตัวที่ผมตีร้อยสามสิบ เนี่ยมันจะได้ประมาณสี่ห้าร้อยแต่ข้างในเมื่อกี้ตัวร้อยสามห้ามันได้ประมาณพันห้า ก็ค่าพิชิตค่อนข้างเยอะ เหมาะสำหรับการมาปั่นค่าพิชิตและหาเงิน M นะครับอันนี้คือประโยชน์ของดันเก้าอักษร นะครับ ก็โอเคก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้ามี อะไรมานำเสนออีกก็เดี๋ยวผมจะ อัดคลิปมาบอกกล่าวกันนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับผม